ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ยายแมว มาเบิ้งน้องสาวอันวานปุ๋ยรอฝนเด้อฟ้าห้องละ วานปุ๋ย อันผักกัดสอม กวางตุ้งดอกเนาะ อันนี้ก็แต่งเรียบร้อยแล้วเห็นบ่ที่ว่ามือวันที่สิบสอง เป็นมาปลูกมะพริกนะสิบสองสิงหาน่ะ แปลงนี้แหละค่ะ เบิ้งระยะทีระยะห่างเนาะ อันนี้แต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก็ บอกทำไดเอาปุ๋ยอย่างว่าน
ปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์ผสมกับ สามสามยี่สิบเอ็ด
สามสิบศูนย์ศูนย์ผสมกับสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด วานรอฝนค่ะครับ คืนนี้บ่ตกมืออื่น มาหด <laughs> ถ้าตกก็ดีไปบ่ได้หด ประหยัดค่ะโอ้งามมะพริกก็งาม เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะเนี่ย
เดือนมันก็เป็นดอก
อันนี้อย่างก็มะพริกอะ พริกฮอต พริกฮอตทางที่ไม่เห็นได้แต่งสาวดอกเด้อค่ะเนี่ย ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ก็ได้พอผักกาดซอมหรือผักกวางตุ้งอีก ประมาณยี่สิบมื้อก็ไม่ได้เก็บตีเนี่ย
เดือนเอาวันที่สิบสอง
อืมวันที่สิบสองได้เดือนบ่ละ ก็อีกสิบวันกันที่ประมาณที่ยี่สิบ ยี่สิบกันยา ยี่สิบสองกันยาเนาะได้สี่สิบวันนี้ก็เริ่มเริ่มได้ยนแล้ว ค่ะโอ้ วานรัดฝนไว้หัว ที่หึงให้หึงโน้นมันเป็นดินทรายแด้บ่งามบ่งาม อืม ทาง เบิ่ง อันนี้ใส่ปุ๋ยจากครั้งแล้วเนี่ยสองกับนี่บ่
เออสองครั้งก็ได้เก็บนะ
อืมสองครั้งก็ได้เก็บอันนี้ใส่ผสมปุ๋ยหมักพร้อมก็ ฮอตได้เก็บพุ่นนะคะก็บ่ได้ใส่อีก
นี่ก็ที่ยาวแล้วเนี่ย
โอ้ ปีนี้ทางนี้ฝนบ่ใคร เร่งเท่าไหร่ผักชีลาวบ่มีราคาค่ะ พากันว่านหลาย ผาห้องแล้ว เบิ่ง มะพริกก็งามอยู่มะพริกมักดินทรายค่ะเป็นดอกแล้วด้วยเนี่ย ค่ะ ก็เฮ็ดบ่ยากหรอกค่ะ ผักอ่ะ ผักกวางตุ้งนี่ก็ใส่ปุ๋ยแค่สองครั้งก็ฉีดยาก็ หน้าฝนนี้บ่ใคร ฉีดยาบ่ใครหนักพอหน้าแล้งเพราะว่าหน้าแล้งนี่มันแล้งเนาะ อากาศมันร้อน แมลงมันก็เพาะไว้ อันหน้าฝนนี่ก็บ่ค่อยมีแมลงเท่าไหร่ แมลงกับนอนนะคะก็มีแต่เชื้อราเท่านั้นนะคะก็เราต้องมันซีด ค่ะคลิปนี้ก็ ขอสำนี้เนาะขอสั้นๆ <laughs> ขอ ให้พี่น้องเบิ้งค่ะ แต่ถ้าเราแต่งดีนี่กวางตุ้งนี่เราก็จะเก็บได้ไวได้หลายอะค่ะต้นเสมอกันเนาะ แต่งเอา ตั้งยายแมวว่านะเอามาเอาต้นน้อยออก นี่ค่ะ งามละ วันนี้ ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะยายแมวก็ ย้านฝนมาแล้วค่ะ กลับบ้านก่อน ถ้ามาก็กดติดตามยายแมวไว้เดี๋ยวค่ะเด้อยายแมวสิมาให้ทอดวิธีเฮ็ดผักของทางลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เบิ่งว่าวิธีเฮ็ดเฮ็ดจังได เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายพอปานใด ค่ะ สวัสดีค่ะ